ทำไมลูกฮะเสือ เออ พี่เหมือนพี่แฝด ไม่รู้แมวหรือปลวก ชอบนอนในอะไรอะอ่างลับเล็บ นอนไปแทะไปกัดไป สภาพ น้องใครทำหกอีกแล้ว อาหารเม็ดน่ะ เออ เน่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  ไก่นี่ยายไหม เอ๊ะ มองตาแป๋วเลยพ่อ ไอ้มิว พ่อเปิดตู้ให้พี่กองบุญเดียว เอายายไหมพ่อเหยียบให้แหละ ไอ้นิ่มออกไปอีกแล้วนิ่ม เน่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 ไปเล่นอะไร ไปกัดอีกตัวหนึ่งเนาะ กัดให้มันพัง เออเน่เน่เน่ดูพ่อดูมัน มันหาเรื่องเขาเน่เน่เน่ เน่ อะไรลูกอะไร พี่สองแสน